ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมกันอยู่ในขณะนี้ทางช่องลูกทุ่งธรรมะบิววงเจริญครับก็พบกันเป็นประจำครับวันนี้เช่นเคยครับวันนี้ผมจะพาท่านมาที่วัดมหันนภารามวรวิหารนะในขณะนี้ <laughs> สายบุญของเราคุณสุรชัยก็กำลังนะครับขนข้าวของข้าวสารอาหารแห้งเพื่อที่จะไปแจกทานที่นู่นนะครับไปที่นครสวรรค์งานสีดำนะครับวันนี้พระอาจารย์ท่านมหามงคลขันติธโรประธานสร้างโบสถ์วัดศรีสมบูรณ์แสงทองวันนี้ เดินทางจะเดินทางไปวัด นครสวรรค์นะครับวัดพันลานครับน่าจะจำไม่ผิดนะครับ ขณะนี้เราก็ เเดินทางมาถึงวัดแล้วนะครับ เนี่ยก็กำลังเข้าวัดอยู่ครับตอนนี้ครับวัด วัดพันลานนะวัดพันลานที่นครสวรรค์อำเภออะไรนั้นผมไม่ทราบข้อมูลครับ ก็อยากให้ท่านชมภาพบรรยากาศครับตอนนี้เราก็จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับพระอาจารย์ท่านมหามงคลขันติธโร วันนี้ท่านมางาน สีดำซึ่งเป็นงานญาติๆของท่านเองครับวันนี้ก็ถือโอกาสเอาข้าวสารอาหารแห้งนั้น มาแจกทานด้วยครับเนี่ยพระรูปนี้คือพระอาจารย์ท่านมหามงคลขันติธโรก็อยากให้ท่านชมภาพบรรยากาศได้เลยในขณะนี้นะครับ
สิบเอ็ด สิบสองนาฬิกา เป็นเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ก็จะถึงเวลากำหนดที่ พระคุณเจ้า
สวัสดี
พระมหามงคล
สวัสดีครับ
ขันติทโล จากวัดมหันนภาราม เขตสนามหลวงกรุงเทพมหานคร เป็นพี่ชายของคุณสายพิน คุณสายพินนี่ก็เป็น
เพิ่งกินกันมาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับด้วยว่าใคร <laughs> สวัสดีครับ
ระเบิดมาแล้ว
ระเบิดตุมตามตุมตาม
การ มอบสิ่งของ นะซึ่งเป็นการนำของ เป็นการเป็นการนำของจากญาติธรรมของพระมหามงคล ขันติทโล นะมามอบให้ กับพี่น้องเราที่มีรายชื่อ ทั้งหมดหนึ่งร้อยท่าน นะที่ผมได้ประกาศประชาสัมพันธ์ไปแล้วนั้น นะตอนนี้ก็เรียนเชิญ นะทุกท่าน นะ มาเตรียมหาน้ำถวายพระคุณเจ้าให้ลูกหลานเรายก
เอาเลื่อนไปอีกได้หน่อย
หนึ่งร้อยชื่อ นะครับตอนนี้ โดยการนำของพระเดชพระคุณท่านพระมหามงคล ขันติธโล
ครับ ทานข้าวไหมคะ
พี่น้องที่ยังอยู่ทางบ้านพี่น้องที่ยังอยู่ทาง ใกล้เวลาจะถึง สิบสามนาฬิกา ซึ่ง คณะของ พระเดชพระคุณท่านพระมหามงคล ขันติธโล จากวัด มหานภารามเนี่ย ท่านเดินทางมาถึงพร้อมด้วยสิ่งของนั้นมาถึงวัดพลานเรา
ขอถวายความเคารพ ท่านพระอาจารย์เจ้าวาด วัดพันลาน พระภิกษุสามเณร วัดพันลานทุกๆโลก ขอเจริญพร คณะกรรมการและชาวบ้านทุกท่าน วัดพันลาน อาตมาภาพ น่าจะเพิ่งมาเป็นครั้งที่สอง ครั้งแรก เคยมาทอดพระป่าปีหนึ่งนานแล้วจำไม่ได้ สำหรับเหตุวันนี้ที่มาเป็นครั้งที่สอง ก็เนื่องจากว่ามางานศพของ คุณแม่แสวงคงอยู่ ซึ่งเป็นโยมแม่ของคุณโยม ปีชาคงอยู่ แล้วก็ โยม โยมประจวบ นึกนานจำชื่อไม่ได้ โยมประจวบ ก็เป็นเครือ ญาติกัน สำหรับใน วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้ มาวัดพระลานเป็นครั้งที่สอง แล้วก็ได้ นำถุง อาหารข้าวสารแห้งมามอบให้กับ ชาว พี่น้องพระลานจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบชุด ซึ่งก็เป็น ของเล็กๆน้อยๆไม่ได้ ไม่ได้เยอะอะไร ตั้งใจที่จะมางานศพก็เลยเอา ถุงอาหารของแห้งมาด้วย ซึ่งปกติ ก็จะแจกเป็นประจำอยู่แล้วนะเวลาที่เดินทางไป ตามสถานที่ต่างๆนะในช่วงโควิดก็แจกเป็นประจำช่วงน้ำท่วมก็ แจกเป็นประจำเรื่อยมา
ครับก็ก่อนจะแจกทานก็อยากให้ท่าน
วันนี้ เป็นโอกาสดี ที่วัด
ได้ฟังธรรมะจาก
และได้นำ
ท่านเล็กๆน้อยๆครับเพื่อจะบรรยาย
ข้าวสารอาหารแห้งมามอบให้กับพี่น้องชาวพระลาน
ว่าการแจกทานอานิสงส์นั้นเป็นอย่างไรก็เชิญครับฟังท่านบรรยายในตอนนี้ได้เลยครับ
ใน ส่วน จะแจกท้ายแถวขึ้นไปก็ต้องได้ของ เวลาที่เศรษฐีจะแจกก็ บอกกับ ลูกน้องของตัวเองว่าเดี๋ยวเราจะแจกหัวแถว แล้วก็ท้ายแถวเนี่ยให้ลูกน้องแจกขึ้นมา แบ่งเป็นสองชุดพอได้เวลาก็แจกเศรษฐีก็แจกไปตามลำดับตั้งแต่หัวแถวลงมาตามลำดับ ลูกน้องก็แจกท้ายแถวขึ้นมาตามลำดับพอมาถึงตรงกลางขอทานคนนี้ปรากฏว่าของหมดอีก เป็นวันที่สาม ขอทานคนนี้เลยไม่ได้ทาน ของเศรษฐีแม้แต่ชุดเดียวเลย นี่คืออานิสงส์ของการไม่เคยสร้างทานมา แม้ว่าของที่จะอยู่ตรงด้านหน้าก็ไม่สามารถเอามาเป็นของเราได้ เพราะเราไม่เคยสร้างเราไม่เคยทำมาเลย แต่นี่ในส่วนของการให้ทานเนี่ย มันมี องค์ประกอบของการให้ทานสามอย่างด้วยกันหนึ่งเรื่องของวัตถุทาน เวลาที่เราจะเอาของหรือเวลาที่เราจะ นำไทยธรรมก็ตามไปถวายที่ไหนก็ตามเนี่ย ของนั้นต้องเป็นของที่บริสุทธิ์ ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ไม่ใช่ไป เอ่อเงินที่เราได้มาไม่ได้มาจากการพนันหรือว่าได้มาด้วยความบริสุทธิ์แล้วเอาไปทำบุญอย่างนี้ บุญที่เกิดขึ้นจากวัตถุทานหรือว่าที่ได้มาแล้วอย่างนี้จะไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ และสองเจตนาคือก่อนให้ ขณะให้ และหลังให้เราจะต้องมีเจตนาที่เลื่อมใสมีเจตนาที่บริสุทธิ์ด้วย และสามก็คือ บุคคลคือผู้รับ จะเป็นพระภิกษุหรือจะเป็นสามเณรก็ตามจะต้องมีศีลที่บริสุทธิ์ถ้าครบทั้งสามอย่างนี้อานิสงส์ก็จะ มหาศาลอานิสงส์ก็จะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นวัตถุทานยกตัวอย่างเรื่องของ ยายแฟง สมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม ในสมัยนั้น พระองค์ได้ทรงมีศรัทธาในพระพุทธศาสนามาก แล้วตอนนี้ข้าราชบริพารของรัชกาลที่สามเนี่ย ก็รู้ว่า จะเป็นข้าราชบริพารก็ดีจะเป็นเศรษฐีก็ดี สร้างวัดบำรุงพระพุทธศาสนาจะเป็นที่โปรดปรานของในหลวงรัชกาลที่สาม ยายแฟงมีหัวหน้ามีอาชีพในการ ทำซ่องโสเภณีสมัยนั้นเขาเรียกว่าหญิงงามเมือง อยู่แถวแถว ใกล้ๆกับ วัดพระพลาชัยกรุงเทพมหานครในสมัยนั้นเขาเรียกว่าถนนเจริญกรุงซอยสิบสี่ก็จะเป็นพวกซ่อง ยายแฟงก็มีอาชีพประเภทนี้ก็มีฐานะที่ ร่ำรวย ก็อยากจะสร้างวัดเพื่อให้ในหลวงรัชกาลที่สามเนี่ยโปรด ก็ได้นำเอาเงินจาก ลูกน้องที่ มีรายได้จากการ ค้าประเวณี เอามาสร้างวัดแต่เงินประเภทนี้เป็นเงินที่ไม่บริสุทธิ์แต่ยายแฟงไม่ทราบก็เอามาสร้างวัด พอสร้างวัดเสร็จเรียบร้อยอยากจะมีชื่อเสียง ก็ไปนิมนต์ขรัวโต หรือสมเด็จพระพุทธจารย์โตวัดระฆังโฆสิตาราม มาเทศ ให้บรรดา ญาติญาติของตัวเองพี่น้องของตัวเองเนี่ย ทราบว่าตัวเองสร้างวัดใหญ่โต ขรัวโตหรือสมเด็จพระพุทธจารย์โตก็จะได้ชมว่าตัวเองนั้นเก่ง สร้างวัดเสร็จ สวยงาม หลังจาก นั้นครบวันกำหนด สมเด็จโตก็มาตามกำหนดการที่ยายแฝงไปนิมนต์ พอ สมเด็จโตได้ขึ้นบนธรรมะก็แสดงธรรมไปตามลำดับ สุดท้ายก่อนที่จะจบสมเด็จโตก็บอกว่าอานิสงส์ของการสร้างวัด ยายแฝงนี้ได้เพียงแค่สลึงเดียว ของบุญที่สร้างวัด ยายแฝงไม่พอใจทำไมสมเด็จโตพูดอย่างนั้น ขุ่นมัวอยู่ในใจ จะทำร้ายสมเด็จโตก็ไม่ได้เพราะว่าสมเด็จโตสมัยนั้นเป็นพระที่โปรดปรานของพระเจ้าแผ่นดินเป็นที่โปรดปรานของในรั้วในวัง ก็ได้แต่โกรธ พอถึงเวลาที่ยายแฟงจะ นำ เครื่องไทยธรรมหรือว่า ปัจจัยไปถวายสมเด็จโตก็เข้าไปใกล้ๆด้วยความที่ไม่พอใจสมเด็จโตเวลาที่ถวายเครื่องไทยธรรมเนี่ย ยายแฟงก็เอาเครื่องไทยธรรมเนี่ยวางต่อหน้าเหมือนกับเป็นการประชด วางแบบกระแทกให้สมเด็จโตรู้ว่าไม่พอใจ ที่เทศลักษณะอย่างนี้ หลังจากนั้นยายแฟงก็ จะแก้หน้าใหม่ สมเด็จโตเทศว่าเราสร้างวัด หมดไปตั้งหลายสิบล้านแต่สมเด็จโตบอกว่าได้แค่สลึงเดียว ต่อมายายแฟงก็ไปนิมนต์ พระจากวัดบวรมาเทศ สมัยนั้นก็ ในหลวงรัชกาลที่สี่ท่านยังบวชอยู่ที่วัดบวรอยู่ ก็ไปนิมนต์ นะก็คือพระที่วัดบวรมาเทศ พระท่านก็เทศไปตามลำดับสุดท้ายท่านก็บอกว่าจิตใจที่ขุ่นมัว ในการให้ทานก็ดีในการทำบุญก็ตามอานิสงส์ก็จะน้อย ในการสร้างวัดของยายแฟงครั้งนี้ได้อานิสงส์แค่ เฟืองเดียวเองเฟืองสลึงเดียวน้อยกว่าสมเด็จโตอีก ทำให้ยายแฟงเนี่ยไม่พอใจ ไม่พอใจ ที่พระวัดบวรมาเทศว่าเราสร้างวัดขนาดนี้ได้อานิสงส์แค่เฟืองสลึงเดียว แล้วพออยู่มาไม่นานเท่าไหร่ยายแฟงก็เสียชีวิต พอเสียชีวิตเรียบร้อยไปสักประมาณร่วมๆยี่สิบปี ลูกหลานแล้วก็บริวารที่เคยร่วมสร้างวัดแล้วก็มา บูรณะวัด ที่ยายแฟงสร้างขึ้นใหม่แล้วก็นำเรื่องนี้ไปทูลเกล้าในหลวงรัชกาลที่สี่ ให้ในหลวงรัชกาลที่สี่เนี่ยพระราชทานนามวัด จึงชื่อว่าวัดคณิกาผล ปัจจุบันนี้ก็คืออยู่ใกล้ๆกับวัดพระพา วัดคณิกาผลแปลว่าวัดที่สร้างโดย หญิงงามเมือง หรือว่าหญิงโสเภณีนั่นเอง ปัจจุบันนี้ เพราะเจตนาไม่เอาไป
ครับนี่ก็พระอาจารย์ท่านมหามงคลขันติธโรประธานสร้างโบสถ์วัดศรีสมบูรณ์แสงทองวันนี้ผมปล่อยเสียงยาวเลยครับก็อยากให้ท่านนั้นฟังต่อเนื่อง อ่าวันนี้ท่านมาที่นครสวรรค์นะครับมางานสีดำครับวันนี้แล้วก็มาแจกทานก็บรรยายเรื่องการแจกทานการเจตนาของการทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลนั้นจิตใจเราจะต้องบริสุทธิ์ แล้วก็ปัจจัยที่ได้มานั้นก็จะต้องบริสุทธิ์ถึงผลที่จะได้นั้น มันก็ได้ต่อเนื่องขึ้นมาท่านก็จะ
มหามงคล
บรรยายให้เราพวกเราได้
พระท่าน
ได้รับทราบรับฟังบางคนบางท่านนั้น
มหามงคล
ไม่ทราบในการ
บุญญามากล้น
สร้างบุญสร้างกุศลแต่ละครั้งนะครับ
พระสงฆ์ยิ่งใหญ่รูปนี้
พระอาจารย์ท่านมหามงคลขันติธโรท่านไปที่ไหน
เกิดมาชาติหนึ่ง
ครับก็บางครั้งท่านก็เอา
ได้พึ่งบุญบารม
สิ่งของเล็กๆน้อยๆที่สายบุญนั้นบริจาคีมาท่านก็ไปทำบุญต่อนี่คือเจตนา
ร่วมสร้างความด
ของท่านที่ทำอย่างนี้ส
ี คู่บารมีภูมิใจ
สม่ำเสมอตั้งแต่ผมได้รู้จักท่านมา วันนี้ก็เช่นกันครับเป็นงานวัน
ไปทั่วแห่งหน
เป็นงานสีดำครับท่านก็เอาข้าวขอ้งข้าวสารอาหารแห้ง
ทั้งบนเหนือใต อีสาน
มาที่เพื่อที่จะ
สร้างวัด
ตั้งใจจะมาแจก
วิหาร
กับ
ผลงานท่านมีมากมาย
ในงานนี้ด้วยครับ ก็อยากให้ท่านชมภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆเลยครับ
จะขอจดจำนามนี้จนวันสิ้นใจ ท่านมีแต่ให้ ยิ่งใหญ่สถิตในใจเรา สร้างโบสถ์ที่วัดศรีสมบูรณ์แสงทองพระท่านไม่มองว่าเป็นบ้านเขาวัดเรา ทุ่มเทแรงกายถวายให้องค์พระพุทธเจ้า สองปีเสร็จทันใจเรา ด้วยแรงแห่งความศรัทธา มหามงคล พระท่านมหามงคล ขันติธโรพระหนุ่มนักพัฒนา จะขอเชิดชูเทิดทูนพระคุณบูชา ภูมิใจหนักหนาเกิดมาชาติหนึ่งชาตินี้ มหามงคล พระท่านมหามงคล ขันติธโรพระหนุ่มนักพัฒนา จะขอเชิดชูเทิดทูนพระคุณบูชา ภูมิใจหนักหนาเกิดมาชาติหนึ่งชาตินี้ภูมิใจหนักหนา เกิดมาคู่บารมี เกิดแก่เจ็บตายยิ่งชายเรื่องธรรมดา มนุษย์เกิดมา ทั้งเด็กชราไม่พ้นร่ำรวยเพียงใด สูงสักติดดินยากจน เกิดตายเวียนวน ทุกคนไม่พ้นหรอกหนอ สัตว์โลกทั้งหลายความตายของแท้แน่นอนถึงจะอุทธรผลัดผ่อนไม่ได้เลยหนอ สร้างบุญกุศล เอาไว้เถิดไม่ต้องรอ จนรวยสวยหล่อนั่นหนอมันไม่จีรัง เงินทองแค่เป็นสิ่งของสมมุติ ต่ำสุดสูงสุด วัดได้อย่าเพลินมุ่งหวัง พระพุทธองค์ร่างกายท่านยังผุพัง สิ่งที่อยู่ยัง จงฟังคือคำสั่งสอน เกิดมาทุกคน มีบุญกุศล นำทางชั่วดีอำพรางไม่นานจะกลับคืนย้อนเกียรติยศศักดิ์ศรี ไม่มีอยู่ในกองฟอนชั่วดีนั้นแน่นอนคือคำสอนของพุท
ที่การ
ทอง
ที่กรมสมดี ก็พระปรีชาคุณพระหลวงไม่ต้องลุกมานะครับ นั่งอยู่ตรง อยู่ตรงรถนะครับ นี่เป็นอานิสงส์แห่งบุญ โดยการนำของพระมหามงคลพระคุณเจ้าก็เป็นพี่ชายของคุณสายพิน คุณสายพินก็เป็นสะใภ้ของคุณปรีชา นะคุณแม่ที่พระคุณเจ้า พระมหามงคลทัตตมุนี
เงินทองแค่เป็นสิ่งของสมมุติ ตามสุดสูงสุด วัดได้อย่าเพลินมุ่งหวัง พระพุทธองค์ ร่างกายท่านยังผุพัง
ทางมาถึง มีพระอาจารย์ท่านมา
สิ่งที่อยู่ยัง
ตรง ศาลานี้ก็คงคิดว่าน่าจะเป็น
จงฟังคือคำสั่งสอน
ก็จัด แล้วครับท่านพี่น้อง
เกิดมาทุกคน มีบุญกุศล
ทางวัด
นำทางชั่วด
พันลาน ก็กำลัง
ีอำพรางไม่นานจะกลับคืนย้อนเกียรติยศศักดิ์ศรี ไม่มีอยู่ในกองฟอนชั่วดีนั้นมีแน่นอนคือคำสอนของพุทธ องค์
ที่เยอะนะ ตอนนี้ที่วัดหมดเลย ร้อยกว่าไร่ วัดใหญ่ วัดใหญ่มาก แล้วสร้างมาร้อยกว่าปีแล้วเนี่ย